เงินสามส่วน ที่คนฉลาดใช้เงินต้องรู้นะครับ คุณหาเงินเก่งแค่ไหนก็ไม่สำคัญละครับ ถ้าคุณแบ่งเงินไม่เป็น สุดท้ายก็ไม่มีวันรวยเลยครับ เพราะรายได้เท่าเดิม แต่วิธีการจัดการเงินต่างกัน ผลลัพธ์ในชีวิตก็แตกต่างกันแบบคนละโลกเลยล่ะครับ สวัสดีนะครับ ผมคุณทีนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ น้องๆ มารู้จักกับสูตรจัดการเงินแบบง่ายที่สุดในโลกนะครับ ที่แม้แต่เด็กมัธยมก็ยังเข้าใจได้ แต่คนทำงานหลายคนยังทำไม่ได้ครับ และนั่นแหละครับคือสาเหตุว่าทำไมบางคนทำงานทั้งชีวิต แต่ไม่มีอิสรภาพทางการเงินเลยล่ะครับ เงินทุกบาทต้องถูกแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ แนวคิดเรื่องนี้สูตรเงินสามส่วน ซึ่งสามารถใช้ได้กับทุกคน ไม่ว่าจะรายได้น้อยหรือรายได้มากนะครับ ประเด็นแรกนะครับ ใช้เพื่อชีวิตปัจจุบัน ประเด็นที่สองเก็บเพื่อความมั่นคง และประเด็นที่สามครับ งอกเพื่ออนาคตนะครับ ไม่มีสูตรตายตัวว่าแต่ละส่วนต้องกี่เปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าอยากมีอนาคตที่มั่นคง ทั้งสามส่วนต้องมีครบนะครับ โดยอธิบายแต่ละส่วนให้เข้าใจง่ายนะครับนะ ข้อที่หนึ่งครับ เงินใช้กินอยู่เดินทาง นี่คือเงินที่เราใช้ประจำ เช่น ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ ค่าใช้จ่ายประจำ ถ้าเงินส่วนนี้ใช้เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ คุณจะไม่มีเงินเหลือไปเก็บหรือลงทุนเลยล่ะครับ เป้าหมายก็ใช้แค่พอดีไม่ขาดไม่เกินไม่ฟุ่มเฟือยนะครับ ในประเด็นที่สองครับ เงินเก็บ คือป้องกันความเสี่ยงครับ เงินก้อนนี้ต้องอยู่ในรูปแบบที่ปลอดภัย เช่น เงินฉุกเฉิน ประกันชีวิต ประกันสุขภาพนะครับ ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บคุณเสี่ยงนะครับ เพราะแค่เจ็บป่วยหรือตกงาน รายได้หยุดชีวิตก็จะพังทันทีเลยนะครับ เป้าหมายคือเก็บเงินอย่างน้อย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในแต่ละเดือนละครับ ในประเด็นที่สามครับ เงินงอกเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อสร้างอนาคตครับ เงินส่วนนี้คือเงินลงทุนที่จะช่วยให้เราไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต เช่น ลงทุนในหุ้น กองทุน ธุรกิจ หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองครับ เงินที่ทำให้เงินงอกขึ้นทุกเดือนคือเส้นทางสู่อิสรภาพทางการเงินครับ เป้าหมายเริ่มให้เร็ว แม้เงินน้อยก็เริ่มได้ เพราะเวลาปัจเท่ากับปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับ ตัวอย่างที่เห็นภาพชัดนะครับ คุณเอรายได้เดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ ใช้ สองหมื่นสี่พัน ก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บ สามพัน สิบเปอร์เซ็นต์ เงินงอกอีก สามพัน เท่ากับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในหนึ่งปีเขามีเงินเก็บเท่ากับ สามหมื่นหกพัน และมีเงินลงทุนที่เริ่มงอกดอกเบี้ยกำไรเล็กๆทุกเดือน ผ่านไป ห้า ปีครับ แม้รายได้เท่าเดิม แต่ภาพอนาคตของเขาเปลี่ยนไป เพราะเขาสร้างรากฐานไว้แล้วนะครับ ประเด็นที่สี่ครับ ปรับใช้ในชีวิตจริงยังไงล่ะครับ นะ เริ่มจากรู้รายรับรายจ่ายของตัวเอง กำหนดเปอร์เซ็นต์ง่ายๆ เช่นใช้ เจ็ดสิบ เก็บ ยี่สิบ งอก สิบ ไม่ต้องเป๊ะนะครับ แต่ขอให้มีทั้งสามส่วนทุกเดือนนะครับ รายได้เพิ่มไม่ใช่แค่ใช้เพิ่มนะ แต่เพิ่มเงินเก็บและเงินงอกด้วยครับ คำคมที่อยากฝากไว้นะครับ หาเงินเก่ง ไม่ได้แปลว่าจะมีเงินเสมอไปนะครับ แต่คนที่จัดการเงินเก่ง คือคนที่มีเงินเหลือและมีอนาคตครับ เงินที่เราหามาแค่แบ่งให้ถูกชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ ไม่สำคัญว่าคุณหาเงินได้เท่าไหร่ สำคัญว่าคุณแบ่งมันยังไงต่างหากล่ะครับ ถ้าคุณอยากรู้ควรปรับสมดุลสามส่วนนี้ยังไง หรือควรเริ่มจากจุดไหนก่อน ระหว่างเก็บงอกใช้ ทักผมมาได้เลยนะครับ ผมยินดีให้คำแนะนำแบบเป็นกันเองและฟรีด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ